วันนี้กระผมจะพูดเรื่องโทษแห่งอนันตริยกรรม ด้วยกรรมแห่งอนันตริยกรรมทั้งห้าประการนี้จัดเป็นกรรมหนักหรือครุกรรม ผู้ใดทำกรรมอนันตริยกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง ผู้นั้นจะได้รับโทษทั้งทางโลกและทางธรรม โทษทางโลกคือจะถูกผู้คนประณามและสาปแช่ง ไม่คบค้าสมาคมใดๆ เลย และยังถูกกฎหมายบ้านเมืองลงโทษอีก โดยเฉพาะมาตุฆาต ปิตุฆาต และอรหันตฆาต ยกเว้นสังฆเภทและโลหิตุปบาท ที่กฎหมายไม่สามารถลงโทษได้ ส่วนโทษของทางธรรม คือจะถูกตราหน้าว่าเป็นคนบาปหนักบาปหนาที่สุด ฟ้าไม่อาจจะยกโทษให้เลยแม้แต่น้อย พระพุทธศาสนาได้กล่าวไว้ว่า ผู้ใดทำกรรมอนันตริยกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว จะไม่สามารถบวชเข้ามาเป็นภิกษุได้เลย เพราะถือว่าเป็นผู้ต้องปาราชิกสำหรับฆราวาสแล้ว จะไม่สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานใดๆ ตลอดชีวิตในชาติที่ยังมีชีวิตอยู่ และเมื่อตายจากโลกไปจะต้องตกนรกเพียงสถานเดียว ไม่สามารถขึ้นสวรรค์ได้ ต่อให้ทำกรรมดีมากมายเพียงใดก็ตาม ไม่อาจหนีพ้นจากนรกไปได้ ผู้ทำอนันตริยกรรมและจะต้องตกนรกลงไปยังขุมนรกที่ลึกที่สุดคือมหาขุมนรกอเวจี ซึ่งอยู่ชั้นที่ 8 เป็นขุมนรกขุมใหญ่ที่มีการลงโทษหนัก โดยไม่มีผ่อนผันหรือหยุดพักแต่ใดๆ เลยแม้แต่วินาทีเดียว สัตว์นรกที่ตกขุมนรกนี้จะได้รับความทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส และเป็นเวลายาวนานที่ไม่อาจจะนับได้เลยหรือเรียกว่ากัลป์ แต่อย่างไรก็ตาม ผู้ทำอนันตริยกรรมเพียงข้อใดข้อหนึ่ง มีจิตสำนึกผิดที่ได้กระทำลงไป และได้ทำกรรมดีมากมายขณะยังมีชีวิต เมื่อตายจากโลก บุญกุศลที่ทำไว้จะนำมาหักกับบาปแห่งอนันตริยกรรม ก็จะได้รับการลดโทษด้วยการไม่ไปบังเกิดไปยังมหาขุมนรกอเวจี แต่จะให้ไปเกิดขุมนรกอื่นแทน แต่ต้องได้รับโทษยาวนานเช่นกัน ตัวอย่างเช่น พระเจ้าอชาตศัตรูได้ปลงพระชนม์พระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นพระราชบิดา ต่อมาสำนึกผิดและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาตลอดชีวิต จนถูกพระราชโอรสลอบปลงพระชนม์ บุญกุศลที่ได้ทำไว้ทำให้พระองค์ไม่ได้ไปบังเกิดมหาขุมนรกอเวจี แต่ ให้ไปเกิดขุมนรกที่ชื่อว่า โลหะกุมภีนรก เสวยทุกขเวทนาเป็นเวลา 60,000 ปีแรก ส่วนถ้าใครทำอนันตริยกรรมไว้หลายข้อ ก็จะต้องไปบังเกิดมหาขุมนรกอเวจีสถานเดียว อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ แม้ทำกรรมดีเท่าใดก็ไม่พ้นและได้รับการลงโทษเป็นเวลายาวนานมากหรือหลายกัลป์ แต่บางครั้งอาจได้รับลดโทษด้วยการลดเวลาลงโทษเหลือเพียงหนึ่งกัลป์ ตัวอย่างเช่น พระเทวทัตทำกรรมหนักไว้สองประการคือ โลหิตุปบาทและสังฆเภท พระเทวทัตสำนึกผิดจึงให้บรรดาพระลูกศิษย์พาตนไปหาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่วัดเชตวันมหาวิหาร เพื่อขอขมา แต่เมื่อไปถึงสระโบกขรณีหน้าวัดเชตวันมหาวิหาร บรรดาพระลูกศิษย์ได้หยุดพักและอาบน้ำชำระร่างกายก่อนเข้าเฝ้า พระเทวทัตต้องการจะอาบน้ำชำระเช่นกัน เมื่อเท้าของท่านสัมผัสกับแผ่นดิน ด้วยบาปกรรมที่หนักมาก จนแผ่นดินรับไม่ไหว ไม่อาจรองรับไว้ได้ จึงสูบเอาพระเทวทัตลงไป ไปสู่มหาขุมนรกอเวจี ไม่มีใครช่วยเหลือได้เลย แต่ก่อนที่จะจมลงธรณี พระเทวทัตซึ่งเหลือแต่เศียรได้มองไปยังวัดเชตวันมหาวิหาร ที่พระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ ก็กล่าวสรรเสริญพระพุทธคุณ และถวายกระดูกคางเป็นพุทธบูชา และยึดเอาพระพุทธองค์เป็นที่พึ่งตลอดกาล เมื่อลงสู่มหาขุมนรกอเวจีแล้ว บุญกุศลจากการถวายกระดูกคาง ก็ทำให้ถูกลงโทษในนรกอเวจีเพียงหนึ่งกัลป์เท่านั้น ที่กระผมอาตมาภาพได้พูดมาแล้วนั้น เป็นโทษของการทำอนันตริยกรรมห้าประการ เพราะฉะนั้น พุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่ได้เปิดมาดูคลิปนี้ ขอจงหมั่นทำความดี และอย่าพลาดพลั้งในอนันตริยกรรมห้าประการนี้ มีโทษหนักนักแล สาธุ